มาครับ ขออภัยที่ให้รอนาน มาดูวิธีแกะ ทำความสะอาดคาลิเบตนะครับ แล้วก็ตั้งค่า เมนูต่างๆของ ตัวเครื่องบด WGC 60T นะครับ เครื่องบด Conical เฟือง 60 มิลตัวนี้กันนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะครับ คุณลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นเฟือง Conical นะครับ เวลาเราแกะออกนะครับ ด้านหลังเนี่ย มันจะมีน็อตอยู่ ให้ท่านขันน็อตตรงนี้ออกนะ เอาไขควงขัน อย่างเงี้ยเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึง เนี่ย เอาไขควงขันออกมา อย่าทำ washer หายนะครับ washer คือแหวนที่อยู่กับตัวน็อตเนี่ย ห้ามทำหายเด็ดขาดนะครับ ห้ามทำหายเด็ดขาด โอเค มาจากนั้นเราไปกันต่อนะครับ ถอดโถนี้ออกนะครับ ก็จะเหลือเกลียวตัวหนอนใช่ไหม ให้ทำการดึง เกลียวตัวหนอนออกนะครับ ทีนี้หมุน ตามเข็มนาฬิกาขึ้นมา ปึ๊บ นี่ครับ ก็จะเป็นหน้าตาของเฟือง ที่ติดตั้งอยู่ ด้านในนี้ นะครับ แล้วก็ทำการปัดทำความสะอาดเป่าไล่ผงนะครับ เดี๋ยวเรามาทำให้ดู นะครับ ตัว เฟืองนะครับ ก็ปัดทำความสะอาด ในลักษณะนี้นะครับ ปัดตรงซี่ฟันที่อยู่ ด้านในนะฮะ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ในส่วนของทางออก ในตรงนี้ของน็อตอะ มันจะมีผงกาแฟชอบไปค้างอยู่นะครับ ให้เขี่ย ออกมา ในลักษณะนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำความสะอาดก็จะเป็น ที่เป่ายางจาก APRESSO ในรุ่นบอลลูนนะครับ ตัวนี้จะเป็น one way valve one way valve จะอยู่ด้านล่าง ถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับ ตัวนี้จะกั้นไม่ให้อากาศของ เนี่ยหลังจากที่ดูดออกไปอ่ะมันจะดูดของเก่ากลับเข้ามาทางนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะฮะ วิธีการใช้งานนะครับ ก็แค่ ครับ เป่าลงไปอย่างนี้เห็นนะ เป่าย้อนออกไปแบบนี้นะครับ จับสายไว้ช่วยด้วยก็ได้ครับ แล้วก็เป่าย้อนลงไป จากนั้นเราก็เอาแปรงเนี่ยขัด ด้านในสักนิดนึงครับ หลังจากที่เราเป่าไล่ เศษส่วนใหญ่ไปแล้วนะครับ เราก็ ทำการ เป่าอีกรอบครับ จับสายไว้ด้วยนะ แล้วก็เป่า นะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ถ้าท่านมีเครื่องดูดฝุ่นมันจะทำงานได้เรียบร้อยกว่านี้มากเลยครับ นะแต่ของผมอันนี้ก็คือแบบ ทำให้ดูแบบบ้านๆนะแบบบ้านๆว่าเราทำประมาณไหนนะครับทำแบบบ้านๆทำถูกวิธีก็สะอาดได้เหมือนกัน ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาทิชชู่มาเช็ด ตรงร่องออกนะครับ ไอ้ตรงร่องเฟือง เอ้ยขอโทษไอ้ตรงร่องเกลียวตัวนี้เราต้องใช้ทิชชู่นะครับรูดออกแบบนี้นะครับ ปึ๊บ มันจะติดขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม จากนั้นก็เป่าไล่สักหน่อย เสร็จแล้ว เห็นไหมครับเฟืองบดของเราเนี่ยมันก็จะยังคมมากเลยนะตัวนี้เนี่ย น่าจะใช้งานได้ โหอีกนานเลยครับหลายปีเลยฮะ นะครับ จากนั้นเราก็เช็ดทำความสะอาด ให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ ประกอบกลับเข้าไปแบบนี้นะครับ คุณจะใส่จาระบีไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับใส่ตรงเนี้ย ใส่ตรงเกลียวนะครับเช็ดทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวซูมเอา เช็ดทำความสะอาดเกลียวตรงนี้นะครับแล้วก็ เอาจาระบีมาใส่ นะครับเพื่อป้องกัน ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับเกลียวนะครับ แล้วก็เพื่อให้ประกอบกลับลงไปได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกลับลงไปกันนะครับผม โอเคครับเราก็ทำการ บีบจาระบีนิดหนึ่งอย่างนี้นะครับแล้วเราก็หมุน คุณก็ค่อยๆบีบแล้วคุณก็หมุนไป ทำสักประมาณ3ด้านนะครับ โอเคประมาณนี้กำลังโอเค นะครับจะได้ไม่เยิ้มมากเยิ้มมันจะไหลครับ ถ้าคุณทำเยิ้มมากมันจะไหลนะฉะนั้นก็ประมาณพอประมาณนะครับ ก่อนใส่ทำยังไงก่อน หลายๆท่านที่มีปัญหาประกอบลงไปแล้วปีนเกลียวนะครับปัญหาเกิดขึ้นจากตอนคุณหมุนลงไปมันไม่สบร่องกันนะครับให้ท่านหมุน ตามเข็มนาฬิกาก่อน นะครับ หมุนไปเรื่อยๆ มันจะดิ้นเสียงครอกก็คือมันจะลงสบร่องกันไปนะครับแล้วท่านก็ค่อยหมุนตาม นะเห็นไหม พอครอกแล้วนะครับท่านก็หมุนเลย นะเอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกที นะครับพอมันดังกรอกสบร่องแล้วเราก็หมุน นะครับ ทวนเข็มนาฬิกา หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเจอจุดไฮไลท์กันแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบ ถอดออกมา calibrate นะครับว่าคุณจะต้องใช้วิธีอะไรถึงจะทำได้อย่างถูกวิธีนะครับบางคนทำไม่ถูกวิธีน็อตล็อกน็อตล็อกก็ เสมือน ต้องส่งมาให้ทำครับ ก็คือถ้าใครเจอปัญหาน็อตล็อกก็สามารถส่งมาให้ทางเราจัดการปัญหาได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผม set mark เอาไว้นะฮะมันจะมี mark ที่ผมเคยทำเอาไว้เห็นไหมสีทองอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย หน้าเครื่องใครไม่มี mark ตรงนี้ก็ทำเองได้นะครับมันจะได้รู้ตำแหน่งนะครับว่าตัวเราจะ อ้างอิงจุดตำแหน่งอะไรดีนะครับแล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ท่านเห็นเฟืองหมุนไปพร้อมกันไหมครับพอผมปรับ ทวนเข็มนาฬิกาเห็นปะเฟืองวงนอกกับเฟืองวงในตอนนี้มันกำลังขบกันอยู่นะครับมันก็เลยดึงตัวเองไปพร้อมกัน ให้ท่านหมุนตามเข็มนาฬิกามันสักนิดหนึ่งเห็นไหมมันจะกึกแล้วมันก็จะหยุดหมุนตามกันแล้วนะครับเอาใหม่อีกทีนะตอนนี้มันหมุนตามกันแล้วใช่ไหมครับ ให้ท่านคลายมันนิดหนึ่งปุ๊บมันจะดังกึกเห็นปะ แล้วท่านค่อยๆหมุนมา ที่มันชนกันเมื่อกี้คือระยะ0นะครับตอนนี้ผมจะเซต ตรงนี้ นะครับไว้เป็น zero นะเดี๋ยวผมจะต้องลบ marker ตัวนี้แล้วก็เลื่อนมาเป็น14นะครับ ตรงนี้เป็นการ calibrate อ้างอิงตำแหน่ง ทีนี้พอเวลาทำงานจริงนะครับ ก่อนเราจะประกอบลงไปให้ท่านหมุนมา ให้มันหลวมขึ้นนิดหนึ่ง นะ สักประมาณเบอร์4ก็ได้ครับ จากนั้นนะครับ ค่อยๆตามผมไปนะครับ ท่านเอาเกลียวตัวหนอนของท่านตัวเมื่อกี้ นะครับ เนี่ยเกลียวตัวหนอนนะเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เช็ดทำความสะอาดเกลียวตัวหนอน ให้เรียบร้อยนะครับ เห็นปะเพราะมันจะมีเศษกาแฟ เห็นนะ จะมีเศษกาแฟติดออกมานะครับ ผมก็เอาทิชชู่แล้วก็หมุนเกลียวนะอันนี้จะเป็นการล้างคราบนะครับที่อยู่ในเกลียวออก เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูนะ เป็นไงคราบอารยธรรม อย่าลืมทำความสะอาดเกลียวท่านด้วยนะครับผม ทีนี้พอเราได้เกลียว ที่สะอาดแล้วนะครับ ให้ท่านทำการ เอาจาระบี แต้มนิดนึง แต้มแค่นิดเดียวพอนะ แล้วท่านก็ทา ไปรอบๆเกลียวอย่างนี้นะครับ บางๆพอนะท่านถ้าท่านทำมันลื่นเกินไปมันจะไม่ล็อกตำแหน่งให้ท่านนะครับย้ำนะครับ ถ้าท่านทำมันลื่นเกินไปท่านใส่เยอะเกินไปมันจะไม่ล็อกตำแหน่งให้ท่านนะครับ ฉะนั้น พอประมาณพอให้แบบชิ้นงานมันแบบ เงาๆเพื่อป้องกันการสึกหรอ นะครับมันจะได้อยู่กับเราได้นานๆนะทุกท่าน นะทีนี้ทำไมเหตุผลผมถึงต้องให้ท่านปรับมาให้มันหลวมก่อนนะครับ ถ้าท่านใส่เข้าไปเลย อย่างเงี้ยมันจะดันเห็นไหมเกลียวมันจะไปดันนะครับแล้วมันจะทำให้ตรงเนี้ยติดนะครับท่านก็จะเอาไม่ออกฉะนั้นถ้าใครทำไม่เป็นนะครับดูวิดีโอหรือถ้าไม่มั่นใจในตัวเองจริงๆส่งมาให้ทางเราทำได้นะครับอย่าฝืนทำเองนะมันจะพังนะครับโอเค ปึ๊บผมจะหมุนมาประมาณ เบอร์3เลยนะเพื่อความ safe นะครับจากนั้น ผมจะใส่เกลียวตัวหนอนนะครับตั้งให้ตรงนะแล้วหมุนเข้าไปอย่างนี้ไม่ต้องหมุนหรอกก็แค่ดันเข้าไป มันจะเข้าเกลียวมันเองนะครับ เล็งให้ตรงร่องไอเนี้ย อีกของอีกฝั่งหนึ่งเห็นปะ ให้เราทำการขันน็อตตัวนี้เข้าไป อย่าลืมนะครับทุกท่านอย่าทำ washer หายนะครับ เวลาเราขันน็อตเข้าไปนะครับ พอเราขันให้ตึงใช่ไหม ท่านจะต้องจับ เนี่ย จับไอ้ฝั่งนี้เอาไว้ด้วยนะครับ หมุนแล้วหมุนขวามือใช่ปะอันนี้ให้เราดึงเข้าหาตัว แล้วก็หมุนอย่างนี้เพื่อให้มันแน่นนะครับแน่นจริงหรือเปล่ามาลองหมุนดูนะครับหลังจากที่เราประกอบทุกอย่างกลับเข้าไปแล้ว ลองหมุนเช็คดูนะครับว่า ตัวเกลียวของเราทำงาน เป็นปกติ หรือยังนะครับอันนี้คือใช้งานได้ ตามปกติแล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะตั้งเบอร์บด หาโปรไฟล์ของท่านได้นะครับ อ้างอิงจากจุด ที่ มัน ชนกันนะครับ ของผมจะต้องเลื่อนมาเพิ่มนะครับ เป็นเบอร์ 14 คือในตอนท่านประกอบกับไปไปมามาดึงเข้าดึงออก มันจะมีคลาดเคลื่อนกันประมาณเบอร์หนึ่งเสมอนะครับ ฉะนั้น เตรียม marker เอาไว้ครับ นะ แล้วก็การบด conical burr เนี่ย เนื่องจาก grind size มันมีความละเอียด มากๆนะครับ ให้ท่าน ตั้งเบอร์บดให้ดี อ้างอิงจากจุดนะครับ ที่เฟืองชนกันนะ เลื่อนขึ้นไปประมาณตามคลิกเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่านควรจะลองบดเอสเปรสโซ่กันที่ประมาณเท่าไหร่ 10 คลิกใช่ไหมเรามานับตัวเลขเอาได้เลยแล้วท่านก็หมุนไป อันนี้คือข้อดีของเกลียวตัวหนอนครับ เห็นปะเราหมุนแค่นิดเดียว มันก็จะเคลื่อนที่แค่นิดเดียว อันนี้เหมาะสมมากๆสำหรับการปรับหา โปรไฟล์กาแฟนะครับ อาจจะแค่ปรับแค่นิดเดียวเงี้ย เห็นปะ ปรับแค่นิดเดียวนะครับ เหมาะสำหรับการหาโปรไฟล์กาแฟมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนกลับมาที่เบอร์ Ideal สำหรับการทำเอสเปรสโซ่กันนะครับ อยู่ที่ประมาณสักเบอร์ 3 นะ หรือว่าอ้างอิงจากจุดที่เฟืองชนกันมาสักประมาณ 9 เลขนะครับ ท่านก็สามารถมา ทดลองบดชงแล้วก็ปรับแต่งเอาได้ตามต้องการเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขั้นตอนในการ calibrate นะครับทำความสะอาดนะครับ เครื่องบดกาแฟ Conical Burr WGC 60T นะครับ ก็ จบประมาณเท่านี้เลยนะครับ ก็หากมีคำถามการใช้งานเครื่องบดกาแฟของ APRESSO หรือรุ่นที่เราจำหน่ายรุ่นไหนนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบคำถามท่านให้ นะฮะ แต่ก่อนเราจะไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตั้งค่าหน้าจอกันนะจ๊ะ เอาใหม่นะครับ การตั้งเวลาเครื่องนี้นะครับ กดค้าง จนเซตเป็นสีส้ม กดเลือกโหมดที่ท่านต้องการซิงเกิลหรือ double ก็ได้แล้วแต่ท่าน เรามาที่ซิงเกิลก่อนแล้วกันนะครับ พอกดซิงเกิลเสร็จซิงเกิลกระพริบแล้วกลับมาที่ปุ่มเซตนะครับ กดอีกทีหนึ่งให้ตัว S มันขึ้นกระพริบนะครับ จากนั้น ปุ่มนี้นะครับจะกลายเป็น ลบ ปุ่มนี้จะกลายเป็นบวก ท่านสามารถเซตเวลาได้ ตามนี้เลยนะครับ กดค้างได้ไหมลองดูซิ กดค้างจะเป็นลบไปทีละวินาทีนะครับ ผมจะเซต single shot เอาไว้ที่สัก 20.5 วินาทีนะครับ พอเสร็จแล้วกดเซต จะเป็นการจำค่านะครับ ทีนี้อยากเซต double shot ทำเหมือนเดิมเลย กดให้เซตกระพริบ กด double กดเซตอีกทีหนึ่งจน S กระพริบ จากนั้นปุ่มนี้จะเป็นบวก ปุ่มนี้จะเป็นลบ นะครับ double shot ผมจะขออนุญาตเพิ่มขึ้นมานะครับ อยู่ที่ประมาณ 25.5 วินาทีครับ 2 5ปึ๊บ จากนั้นกดเซตอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการจำค่า เท่านี้เองครับผม Single Shot Double Shot ก็สามารถถูกเซตได้แล้วในเครื่อง WGC 60T นะครับ หากมีปัญหาการใช้งานสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับเครื่องบดกาแฟ รุ่นต่างๆที่เราจำหน่ายนะครับ สำหรับวันนี้VANIVITO ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ